Heart when you play ball with your friends.
สวัสดีค่ะ ขออนุญาตสอบถามค่ะ มีโรคประจำตัวแล้วสามารถทำประกันสุขภาพได้หรือเปล่านะคะ อันนี้ก็เป็นอีกคำถามนะคะที่ลูกค้าส่วนใหญ่นะคะ ทัก Ning มาทาง inbox เยอะแยะเลยว่ามีโรคประจำตัวแล้ว สามารถซื้อประกันสุขภาพได้ไหม วันนี้มีโอกาสได้มาชี้แจงนะคะว่าในส่วนของอคุณลูกค้าที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้วนะคะ ตรงนี้ในการทำประกันนะคะ สามารถทำได้ไหม สามารถทำได้ค่ะ แต่ว่าหนึ่งนะคะ เราต้องแถลงข้อเท็จจริงให้กับบริษัทประกันทราบว่าเราเป็นโรคอะไรอยู่นะคะ และเป็นมานานหรือยัง ปัจจุบันรักษายังไงนะคะ อันนี้ข้อที่หนึ่งสำหรับการแถลงในเรื่องของประวัติสุขภาพนะคะสองนะคะ ถ้าเราแถลงเข้าไปแล้วนะคะ บริษัทอาจจะนะคะ อาจจะรับประกันนะคะ แต่ว่าขอเพิ่มเบี้ยจากเรทปกตินะคะ ก็คือคิดค่าความเสี่ยงขึ้นไปอีกนิดนึงนะคะ จากเรทปกตินะคะ หรือสามนะคะ บริษัทอาจจะรับประกันนะคะ แต่ว่าไม่รับโรคที่เป็นมาก่อนทำประกันนะคะ อาจจะรับโรคอื่นนะคะ แล้วก็สี่นะคะ ถ้าเกิดว่าเกินความสามารถที่บริษัทจะรับประกันความเสี่ยงได้นะคะ ตรงนี้บริษัทก็จะปฏิเสธการรับประกัน แล้วก็คืนเบี้ยให้เรานั่นเองนะคะ อย่ารอให้สุขภาพไม่ดีแล้ววิ่งหาซื้อประกันกันนะคะทำประกันวันนี้ตอนที่สุขภาพดียังไงดีกว่าวันพรุ่งนี้แน่นอน ยังไงฝากไว้ด้วยนะคะ
Though sometimes when life brings me down.